โอซามะ บินลาเดน ผู้นำกลุ่มผู้ก่อการร้ายอัลกออิดะห์และผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์เครื่องบินชนตึก ไนน์ อีเลฟเว่น ในเมืองนิวยอร์กซิตี้ สหรัฐ ได้เปิดสงครามกับผู้ก่อการร้าย และใช้เวลาตามล่าตัวเขายาวนานนับสิบปี ก่อนจะจับสัญญาณบางอย่างได้ที่เมืองหนึ่งในปากีสถาน แต่ก่อนที่เราจะไปถึงตรงนั้น เราต้องย้อนกลับไปยังวันแห่งความโศกเศร้าในปี สองพันหนึ่ง สิบเอ็ด กันยายน ปี สองพันหนึ่ง เครื่องบินโดยสารสี่ลำถูกจี้โดยกลุ่มอัลกออิดะห์ สองลำพุ่งชนตึกแฟลตเวิลด์เทรดเซ็นเตอร์ หนึ่งลำชนที่กระทรวงกลาโหมเพนทากอน และอีกลำตกที่รัฐเพนซิลเวเนีย เหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า สามพัน คน และความเสียหายนั้นประเมินค่าไม่ได้ ประธานาธิบดีจอร์จ ดับเบิลยู บุช ประกาศเปิดสงครามกับผู้ก่อการร้าย และมอบหมายให้ ซี ไอ เอ เป็นผู้รับผิดชอบในการติดตามตัวบินลาเดน วันที่ สิบ พฤศจิกายน ปี สองพันหนึ่ง ซี ไอ เอ ตรวจพบการเคลื่อนไหวของบินลาเดนในอัฟกานิสถาน มุ่งหน้าไปยังค่ายฝึกทหารณเทือกเขาโทราโบรา จึงเปิดปฏิบัติการ Operation Jawbreaker ใช้ทั้งกำลังทางบกและอากาศถล่มอย่างหนัก สามวันสามคืน แต่บินลาเดนนั้นดันไหวตัวทัน จากคำบอกเล่าปรัมปราของหน่วยเดลต้าฟอร์ส พวกเขาบอกว่าพวกเขานั้นเกือบเข้าถึงตัวบินลาเดน แต่บินลาเดนกลับหนีไปได้ และพวกเขายังบอกอีกว่าบินลาเดนนั้นได้เดินเนียนไปกับชาวบ้าน จากนั้นก็เดินทางเข้าปากีสถาน แถมยังมีพวกลูกน้องตาลิบันเต็มไปหมด และนี่คือคำบอกเล่าของเดลต้าฟอร์สณวันนั้น จากการหายตัวไปของบินลาเดนนานนับหลายปี จู่ๆก็ดันมีคลิปหลุดของบินลาเดนที่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเขานั้นยังมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ ซี ไอ เอ ไม่รอช้า จึงรีบขุดคุ้ยหาข้อมูลว่าใครมันเป็นคนส่งสารให้กับบินลาเดนกันนะ จึงไปพบชื่อชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่า อิบราฮิม ซาอีด อาเหม็ด ชายผู้รับใช้ใกล้ชิดคนสนิทของบินลาเดนนั่นเอง เขามีพฤติกรรมที่ค่อนข้างน่าสงสัย กับการโทรศัพท์ของเขาที่มีความผิดปกติ กับการโทรหาคนเบอร์เดิมซ้ำๆหลายครั้งจนน่าสงสัย และการถอดแบตโทรศัพท์มือถือทุกครั้งก่อนออกเดินทาง เพื่อปิดบังตำแหน่งของเขากับเจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ จึงสะกดรอยตามจนพบบ้านหลังหนึ่งในเมืองแอบบอตาบัดในประเทศปากีสถาน บ้านหลังนั้นมีรั้วสูงถึง แปด เมตร และอยู่ห่างไกลผู้คน จึงส่งคนเข้าไปสืบเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือน ทำทีเป็นผู้ใหญ่บ้าน เป็นหมอฉีดวัคซีน จนกระทั่งวาดแปลนบ้านได้อย่างละเอียด เหล่าเจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ เชื่อกันว่าเป้าหมายของเราอยู่ในนี้แน่นอน จึงยกหูโทรหาหน่วยรบพิเศษมือฉมังอย่างหน่วยซิลว่า เฮ้ย เป้าหมายอยู่ในนี้ เข้าไปนวดให้หน่อยได้ป่ะ ทางหน่วยซิลไม่ปฏิเสธครับ รีบตอบไปว่าจัดให้เลยลูกพี่ พร้อมฝึกซ้อมยุทธวิธีการบุกจากแผนบ้านที่ได้มา จนพร้อมเปิดปฏิบัติการ Operation Neptune Spear ในคืนวันที่ สอง พฤษภาคม ปี สองพันสิบเอ็ด หน่วยซีลใช้เฮลิคอปเตอร์แบล็คฮอคจำนวนสองลำ บินต่ำเพื่อหลบเรดาร์ของทหารปากีสถานเพื่อเข้าพื้นที่เข้าตี ระหว่างฟ้าลบลงมานั้นแบล็คฮอคลำหนึ่งเกิดเหตุขัดข้องและตกชนกำแพง โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ ทันทีที่เท้าลงถึงพื้นครับ หน่วยซีลเคลียร์อาคารทีละห้องจนขึ้นไปถึงชั้นสาม แล้วก็ได้พบตัวบินลาเดน พวกเขาจึงให้ของฝากเป็นลูก ห้าห้าหก รัวใส่ไปสามนัด และรีบนำร่างออกทันที หลังภารกิจสำเร็จร่างของบินลาเดนนั้นถูกตรวจสอบอย่างละเอียดถี่ถ้วน ด้วยการตรวจ ดี เอ็น เอ ลายนิ้วมือ และรูปพรรณสันฐาน เพื่อยืนยันตัวตน ก่อนที่จะนำไปฝังทะเลในวันถัดมา หลังจากนั้น ประธานาธิบดีบารัก โอบามา ออกมาแถลงการณ์ต่อประชาชนทั่วโลกว่า โอซามะ บินลาเดน ผู้นำอัลกออิดะห์ได้ถูกจัดการเรียบร้อย นับเป็นการปิดคดีการไล่ล่าของ ซี ไอ เอ ที่ยาวนานที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ชาติอเมริกัน